ปิติชน
มาละ
ฮะ
มาละ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ อันนี้ปลูกผมหลังปลูกผม FUE นะคะ ของพี่ปิติชนเนาะ เดี๋ยวพี่ปิติชนแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อปิติชนประภัชชานอายุ35ปีครับ ครับ ก็
ก่อนปลูก
ก่อนปลูกผม ก็
มีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาก็คือผมบางแล้วก็
คะ
หัวล้านเป็นรูปตัวเอ็มหน้าผากกว้างทำให้ไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วว่าเวลาตัดผม ก็ตัดได้ ทรงจำกัดนะครับก็ได้แบบลองทรงแค่นั้น
อ๋อ มีเพื่อนทักไหมคะว่าผม รู้สึกลึกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็มีเพื่อนทักนะครับ
อ๋อ
ก็เพื่อนในรุ่น เขาก็ทักว่าผมบาง
ค่ะ
จน อ่าผมก็หาวิธีนะหาวิธีที่จะรักษาหลายวิธีก็ไม่ มันก็ไม่มีผลนะครับก็เลยเพื่อนแนะนำมาครับ
ค่ะ
เพื่อนแนะนำมาอ๋อ
ว่า เพื่อนแนะนำมา ให้
ให้มาปลูกที่นี่ใช่ไหมคะ
ให้มา ให้มาปลูกผมที่นี่อะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ ผมก็ลองโทรมาปรึกษาดู
อ๋อ
แล้วก็พนักงานก็ให้คำแนะนำดีแล้วก็อาจารย์หมอก็ให้คำแนะนำดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่จะปลูกผมพี่ปิติชนนะคะ
ก็จะกว้างไป
ค่อนข้างลึกนะคะตรงนี้ เนาะ ค่อนข้างลึกเนาะ
แล้วก็
อันนี้หลังจากการปลูกผม FUE นะคะ ไฮไลท์หน้าเด็กเลย อันนี้พอใจไหมคะหลังจากที่ปลูกผมเสร็จแล้ว
อืม ครับพอใจมากเลยครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ
เจ็บเยอะไหมคะพี่
ก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับก็เจ็บตอนช่วงที่ฉีดยาชาครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจ็บแล้วครับ
โอเคค่ะ
เห็นลายแล้วชอบเลยเนาะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มาติดตามกันอีกทีนึงนะคะว่า หลังจากการปลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ปิติชนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ